All passengers should now be on board through gate D7. Is okay, that a number? Is it there? If you want to do it. You okay, here, if I just trash it, I'm going to do it. Unless you're like a, like a one oh, you know. of these. You got a barcode there? No, it's a ระดับหนึ่งแล้วจากนี้ไปเดี๋ยวต้องเข้าไปดูแล้วก็มีอะไรบ้างแล้วก็ข้างหลังาไปดูมาเข้า exhibition ครับผมนี้เราก็รีจิสเตอร์เรียบร้อยแล้วเราก็ได้มาแล้วมันไม่ชัดไม่เป็นรายการเสร็ดแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะมีเวลาวันนี้วันพุธกับพรุ่งนี้อีกวันสองวันครับ And, uh, but, uh, so, uh, uh, well, that would be outside of what we're doing here. Certainly that could be part of this. Clean <laughs> space, and then <laughs> transition that out into an unknown <laughs> track. Things like that. So they've, they've taken it that step further already.

I'm, my name is scott I'm so do you help like students when they graduate and they try to get a job Absolutely. I you know we have uh, things like uh thursday night we like have industry night for actually students watching, uh you know, anywhere in are you looking for work over here in the station uh, uh, like, or not all Them, getting them mass produced, mm. we've got a like a bottleneck in the pipeline. Maybe we get a batch of like one. Uh, you know, their lives were destroyed from in that environment. But if you could let people see what it was really like, yeah. ครับวันนี้เราก็ดูสซี่ยงฟารหนึ่งวันเต็มๆแล้วนะตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็กี่โมงแล้วห้าโมงห้าโมงกว่าแล้วครับห้าโมงห้าโมงแล้วสิบหกห้าสิบแปดเลิกงานพอดีก็มีสิ่งหลายอย่างที่วันนี้อยากจะแนะนำนะคือจ้าแฟร์ดีมากนะอย่างที่ออสเตรเลียนี่ในของออสเตรเลียเขาบอกว่ารับนักศึกษามีทงไทยด้วยนะ,นะสามารถได้วอเตอเพอร์มิได้ด้วยนะครับ อ,อยู่ในนะสามารถเวิร์กแล้วก็แอนพอลิเดซ่าด้วย <visa S 2> นะครับอันนี้ดีมากนะฮะแล้วก็มีหลายอย่างนะอันนี้ของ Animal Logic ที่ออสเตรเลียมีพิซซ่านะฮะมีของฝากเซเวเนียเพียบนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยเนี่ยนะผมกับอาจารย์โกเมศนะครับมีของฝากมปให้พวกเราเต็ไมไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวไวช้ชิงโชคกันไม่ใช่ เดี๋ยวไว้ตอบคําถามแล้วก็ชิงของกันจรงจริงๆมีอีกเยอะเลยนะเต็ไมไปหมดในกระเป๋ามีได้ของมานะเยอะแยะไปหมดเลยนี่เยอะมากเยอะมากอันนี้เอามาฝากผู้ชมทางบ้านนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันว่ามันมีอะไรดีๆบ้างในงานนี้นะ ก็ถ่ายวีดีโอไปได้ระดับหนึ่งถ่ายรูปไปได้บ้านเพราะว่าในงานเนี่ยห้า <Okay. S 1> มถ่าย <laughs> แต่สาธิตก็ถ่ายกระจุยเหมือนกัน <Okay. S 1> นะฮะโอเคครับวันนี้วันที่2ครับใอนนกำลังเดินทางออกจากโรงแรมเชอราตันก็จะไปที่งานซิกาว,วันนี้น่าจะไปดูพวกอินโนเวชันใหม่ๆแล้วเราลองดูว่ามีอะไรบ้างค,ครับผมครับตอนเริ่มเดินก็จะมีเสียงอะไรสุกอย่าง <c oughs> อันนี้เรามาขึ้นป้ายหน้าเสียนะฮางเสียจะเป็นป้ายรถเมล์ที่เราจะขึ้นไปงานสกราบนะครับแต่เขาเมย์เติมไปนน่นแล้วก็จะขึ้นรถนะครับ Street, คูเวอร์ได้มาเจอน้องน้องเหล็กไทยอันนั้นนะตัวนิดนึงอ๋อชื่อเ<ท>หอมียวค่ะมาเรียนเกมดีไซน์ค่ะออ๋ชื่อยินทบมาเรียนทีนีดีไม่ใช่ เป็นเป็นลูกศิษย์อาจารย์โพรเมที่ที่เมืองไทยใช่ป่ะเคยเรียนศิวลั้วน่าจะสี่ปีที่แล้วเนี่ยประมาณสี่ปีที่แล้วมาเพิ่งเจอปั๊บเลยในการคุกเพอาระบ้างวันนี้เราก็เลยมาทานร้านอะไรนะ ทาโก้เดินมาค่ะมันมันดังหรือยังไงก็ก็ดังเหมือนกันถือว่าเป็นร้านทาโก้ที่อร่อยเปนเหรออ่างั้นเดี๋ยวเราลองชิมกันดูมาแคนาดาเราต้องกินอาหารเม็กซิกันนี่มันกล้องบอกว่าถ่าย360องศานะ Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова ที่ได้คุยอะ่ะมีเวนะิร์คคอมมิตด้วยนอาจารย์คิดว่ายังไงหลังจากที่เราดูมา สองวันแล้วเนาะกับเทคโนโลยีปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะมาเนาะเพเร่งเหตุเนาปัจจุบันคือเราได้ใชงานที่เป็นของออดิจิทัลอาร์<ม>าตคือมิชชวยเฟ็ตเนี่ยคือ,อต,ททคต้องตามเทรนด์นี่ค่ะต้องตามตามในตางเลยเพราะว่าของเขาไปมันเร็วแล้วก็เป็นโลกอนาคตซึ่งผมว่าบางอย่างมันยังไม่ยังคงเป็นเขาเรียกว่าอ่าเริ่มต้นแต่เยอะประมาณปีสองปีสิ่งเหล่านี้มันจะเริ่มเขาเรียกว่า ขึ mm ้น hmm. the s u ละเริ of of <China> ่มใกล้ความเป็นจริงเผคิดว่าเป็นสงที่เราต้องต้องระัดตระวงเ่าต้องสร้างรต่างไน It's okay ไม่เป็นไรเดินผ่านธรรมชาติธรรมชาติได้ได้นะครัอเราจะสังเกตเห็นว่างานเนี้ยที่เราคุยมาคือเทคโนโลยีมันแบบมันเหมอนกันบางอย่างก็คล้ายกันเนาะมา3-4บริษัทนี่เป็นอะไรเดียวกันเลยอาจจะคล้ายกันบางอย่างหือบางโปรเจกต์เหมือนกันที่จบเปลี่ยน เรียกเปลี่ยน objective นะา่นี่็ใช้ในการแต่ใช่คือเอาเทคโนโลยีเดียวกันแต่ไปบวกคอนเซปต์อื่นก็แบลงเป็นอีโคดั๊หนึ่งครับผมก็เป็น innovation ที่ราคานาาสนใจนะครับเรามีอะไร Education Education เยอะนะหากหลากันเยอะมากมีทั้งเยีย t s Bank o r Film School มีทั้ง หลายบริษัทแวนดูเวอร์แอนิเมชั่นสกูลส s ก a สแก,สแกตแกตล้วก็มินเอรออฟาแล้วก็มีทีทีเพนครับมีหลายหลายอิดิเคชด้วยแาบจริงจริงมแตกออกเป็น2ส,ส่วนนะที่ผมเห็นชัดเจนก็คือส่วนคือออกมาเป็น อดิกรีและอีกส่วนที่เป็นดิปโทมาดิปโทมาทนี่จะประมาณ80%ดสิเอร์เซนติเลยแล้วดิปมากแล้วก็ยีเอร์ซที่เหลือจะเป็น,นที่เป็นระบบที่เป็นปริญญาตรีปริญญาโทจริงจังเพราะรู้สึกว่าส่วนใหญ่คนอเมริกันหรือว่าคนแคนาดาเองก็จะเน้นที่ตัวเด m โมรียมากกว่าคืออาจจะเป็นไปได้ว่าทำไมดิปโทมากนึง พอเพียงตันที่ส่วนพอนที่แล้วก็มีเ mm hmm. ห็นมีดิจ well, we ิตอลทูเทอร์มากับอ nah, ีกการหนึ่ง like อ่ะดิจิตอลทูเทอร์ที่อังกฤษที่แข่งกันเดียว 3D 3D โทรทัศน์ใช่ก็คอมควีนเวก็มาเยอะนะอๆนดเะสถานะว่าตลาดเนี่ยมันรุ่มด้านนี้ด้านนี้ใช่ใช่เห็นเขาบอกว่าขาดแคลนทุกคราด้านนี้ด้วยอีกอันหนึ่งที่เห็นกำลังเริ่มบูมในโซนไม่ใช่เป็นเรื่องของ อวิชวลเอฟเฟกเป็นยูเนียนว่าก็จะเริ่มสร้างโปรเทคคนที่อยู่ในยูเนียนซึ่งอันนี้ตอนที่เราสัมภาณ์คุณเดวิลเพจก็จะเป็นเฟิล์มยูเนียนนี่ก็จะเริ่มมีเป็นวิชวลเฟกยูเนียนกันตรางนั้ว่าบ้านเราอ่ะแนวดิจิทัลอาร์ตยูเนี่ยูเนียนซึ่งตรงนี้คือเอาไว้ช่วยในการโปรเทคว่าคนที่ทำงานประเภทนี้ต้องได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ขั้นต่ำหรืออะไต่าง ก็ะจะช่วยโปรเทคเราเองด้วยโปรเทคอินเตอร์สตริงด้วยแล้วก็เห็นมีบางเจ้าที่เราเข้าไปคุยที่ที่ผมตั้งขอ้อสังเกตคือว่าที่เขาบอกว่ารัฐบาลซับซ้อนด้านแท็กแซีกด้านนี้นก็เป็นจุดที่ทำให้ แอปแท็กให้คนเข้ามาอินแบงก์แลอย่างที่เราคุยกับน้องๆที่ทำงานที่นี่หลายบริษัทก็เริ่มมาเปิดที่แฟนคลับก็เริ่มเป็นวิ่งซึ่งลัทธิภาษาไทยน่าจะแอบได้ยินเราบ้างแล้วก็เอาไปประยุกต์ชชัยเพราะเซอร์ไพรส์นะที่ตอนแรกที่ถามเพราะทำไมถึงมีบริษัทมาเยอะแยะไปหมดเลยมี tax break มี incentive คือมาเปิดที่แฟนคลับแล้วเราก็เห็นเวลาเห็นตึกของอะไรมันเป็นตึกของ Microsoft เราจะมาเปิดที่นี่เป็นเดโลอปมนที่ใหญ่ถือว่าได้เยอะนะมาคราวนี้มาไม่สองวันเองสองวันสองวันจะได้เยอะมากใช่ใช่ไว้ครั้งหน้าเราอยากได้เป็น full conference คนที่มาก็อยากได้ full conference ดาครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ